มาเบิ่งนี่จ้าพี่น้อง ทุกคนตื่นเต้นหลาย ว้าว <laughs> ดอกบักใหญ่เลยจ้า เมื่อวานมีดอกเดียวเด้จ้ะมาเบิ่งนี่ เมื่อวานเห็นดอกเดียวแม่ดอกแต่ดอกนี่ เห็นดอกเดียวแต่ดอกนี่จ้า บ้านบานแล้วก็มีไข่สองไข่อยู่ตรงนี้ ไอ้สามดอกนี่บ่เห็นเด้จ้ะ มามื้อนี้คือใหญ่กว่าหมู่บัดนี้นี่ ปื๊ด เห็ดเฟียง เห็ดฟาง มาวันเจอดอกเดียว วันนี้สี่ดอกห้าดอก อู้หนึ่ง อย่างงามจ้ะ พุ่นน่าพุ่นน่าพุ่นน่า นี่ดอกนี้ใหญ่กว่าหมู่พุ่นน่ะ แล้วก็มีไข่อยู่ข้างล่างด้วยจ้า เอามาทดสอบปลูกเห็ดฟางไว้ หลายมื้อแล้วเด้นี่ หลายมื้อแล้วจะเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นะมั้ง โอ้ตื่นเต้นหลาย <laughs> ตื่นเต้นหลายตื่นเต้นหลาย นี่ได้แล้วได้แล้ว เก็บกันเลยเนาะ เก็บกันเลยนะ นี่เบิ่ง บ่ได้เอามีดมาปาดอันนี้ออกบ่ ปาดหยังก็ปาดเชื้อไว้ไหม บื้อพุ่นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งเชื้อพุ่นน่ะ เชื้อยายอยู่นี่อยู่ เดี๋ยวต้องไปเอามีดมาปาดออกจ้า อู้ดอกใหญ่ดอกใหญ่ดอกใหญ่ โอ้สะออนสะออน ทดสอบปลูกเห็ดเฟียงเห็ดฟาง เมื่อวานเห็นดอกเดียวว่าจะเก็บเลยบ่เก็บ เพราะว่ารอ รอให้ไข่อยู่ตรงนี้เนาะให้ใหญ่ว่ามื้อนี้จะให้มันใหญ่ มามื้อนี้เจอ สามดอกสี่ดอกเลยจ้า นี่ ต้องพุ่นน่ะเชื้อ ต้องไปเอามีดมา แกะแล้วจะมาปาดออกเชื้อไว้นำ โอ้ยอยู่นี่ก็มีไข่ด้วยนี่ ว้า <laughs> ที่นี่ก็มีไข่จ้าเลยนะ นี่ มีไข่ด้วย เอาไข่ไปโหลด มันบ่น้อยบานดอก นี่ นี่นี่นี่ไข่ ว้าว ได้เห็ดเฟียงแล้ว ปลูกเองกับมือห้าดอก ทดสอบหลายครั้งบ่เกิด ทดสอบปลูกเห็ดเฟียงเห็ดฟางก็หลายรอบอยู่จ้ะ ทดสอบไปเรื่อยๆ งามงามจ้า แรงก็ซุปเห็ดเฟียงจ้า เดี๋ยว เบิ่งสิ เอาอันหยังก็เอาเชื้อยัดไว้นำมันนี่ อย่างหลายเลยจ้ะ ซื้อมาสามก้อน เชื้อเห็ด เชื้อเห็ดสามก้อน นี่ แล้วก็มีฟางก้อนฟางสองก้อน มื้อนี้ ยัดไว้นำหมู่นี้อย่างหลายเลย จ้า ส่ำนี้ล่ะจ้า เดี๋ยวน้ำตาลไปเอามีดมาปาดเอาเชื้อ เห็ดถิ่มไว้นำหมู่นี้ก่อนจ้ะ สะออนดอกนี้ใหญ่กว่าหมู่ มื้อวานคือบ่เห็นน้อ หรือว่ามันอยู่ตรงข้างในเลยมองบ่เห็นเนาะ ไปเอามีดก่อนจ้า เต้นเต้นเต้นจ้า